สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่การเงินสาวอบต.แอบยักยอกเงินโอนเข้าบัญชีตนเอง หลังพบว่าติดการพนันออนไลน์หนัก ล่าสุดท้องถิ่นจังหวัดลงพื้นที่ตรวจสอบให้คำแนะนำให้ดำเนินคดีทางแพ่งและวินัยอย่างถึงที่สุดค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ ซี ไอ บี โดยกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ หรือบก.ปปป.เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ จากกรุงเทพมหานคร ได้เปิดข้อมูลเจ้าหน้าที่ ห้า อบต.ทุจริตเงินของรัฐ ด้วยการโอนเงินออกไปใช้จ่ายโดยมิชอบ ซึ่งหนึ่งใน ห้า อบต.ดังกล่าว มีอบต.โคกลาม อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษรวมอยู่ด้วยวันนี้ผู้สื่อข่าวจึงลงพื้นที่ไปสอบถามตรวจสอบ พอไปถึงพบนายกระมลชัยกันทะ ท้องถิ่นจังหวัดนำเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นจังหวัดลงพื้นที่ประชุมร่วมกับทางผู้บริหารอบต.โคกลาม โดยระหว่างการประชุมไม่ได้ให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปถ่ายภาพแต่อย่างใด หลังการประชุมนายกมลชัยกันทะ ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าที่ลงพื้นที่มาวันนี้เพียงเข้าประชุมให้คำแนะนำกับทางผู้บริหารอบต.โคกลาม พร้อมกับเน้นย้ำให้ตรวจสอบเข้มงวด การเบิกจ่ายการใช้จ่ายเงินของรัฐ เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาอีก พร้อมกับแนะนำให้เก็บข้อมูลหลักฐานไปแจ้งความเพิ่มเติมทางแพ่ง และดำเนินงานทางวินัยกับผู้กระทำผิดต่อไป ซึ่งจริงๆแล้วทางท้องถิ่นจังหวัดเราได้มีการลงไปตรวจสอบบัญชีในแต่ละอบต.พร้อมเน้นย้ำการเข้มงวดการเบิกจ่ายเงินกับทุกอบต.อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แต่พอมาเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น ทางท้องถิ่นจังหวัดก็ได้บอกให้เน้นย้ำเข้มงวดเพิ่มมากขึ้น พร้อมกับให้ทุกอบต.ตรวจสอบบัญชียอดหลักโดยด่วน หากพบมีการเบิกจ่ายน่าสงสัยให้รีบแจ้งท้องถิ่นจังหวัดโดยด่วนผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้กระทำผิดดังกล่าวเป็นนักวิชาการการเงินและบัญชีปฏิบัติการ โดยมีพฤติกรรมพบมีการโอนเงินออกจากบัญชีของอบต.เข้าสู่บัญชีตนเองจำนวน หก ครั้ง รวมการยักยอกเงินในครั้งนี้จำนวน ห้าแสนสี่ หมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท มีหลักฐานเป็น statement จากธนาคาร แจ้งยืนยันมาชัดเจน ทั้งนี้ปลัดอบต.รวมทั้งหัวหน้างาน และคลังอบต.พบหลักฐานจากธนาคาร ไม่เชื่อว่าจะเป็นฝีมือของผู้ก่อเหตุ เพราะทราบมาว่าฐานะทางบ้านก็ดี เตรียมเปิดร้านอาหารร่วมกับแฟน ที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน พ่อไปทำงานต่างประเทศ น้องเองก็ใช้ของแบรนด์เนมตลอด แต่ระยะหลังพบชอบเล่นการพนันบ้าง แต่ไม่น่าเชื่อว่าจะติดพนันออนไลน์หนักถึงขั้นต้องยักยอกเงินอบต.เข้าบัญชีตนเอง ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมค่ะว่า จากเหตุการณ์ดังกล่าว ผู้สื่อข่าวพยายามขอสัมภาษณ์นายกอบต.โคกลาม และปลัดอบต.โคกลาม แต่ทั้งสองท่านไม่ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดค่ะ